2700ใส่3 ใส่ 1,300
น้องโตโน่ อยู่บ่ได้อีแล้วทุกคน ดีใจ ขายข้าวโพดได้คู่เถื่อเนาะ
2,700
เอามาตีใส่นม
1,300เป็น
เมื่อจะเอา
ใหญ่ครั้งเดียวเฮ็ดจังได๋บัด
เอาไปให้ปลาดำมึงอ่ะน้อย
เอาละเอามากระโพดไปถ่ายคลิปไปนำ เอากระตามา
เอาขึ้นไปให้พอพายหน่อยเร็วๆนี่เฮ้ย
บ่มี
มาปะดามมา
เฮ้ยเอ็งจนหักเลือดเธอโอ้ย
อะไรเฮ้ยใบพันนะ
เอ็งจะสิหักเลือด
สิเอาหยังไปบัดนี้เมื่อสุสา
เมื่อสุสาแล้ว
กำลังว่าสิเอามากระโพดลงให้
หัว กัน อันนั้นมันก็สิบ่ได้ขึ้นแหล้ว
คันอันหยัง
ยังสิมือหาบูชมบูชาอยู่ผัดวันศีลใหญ่เนาะอีแม่
เอ็งจนสิหักเลือดมาโอ้ย
เบิ่งให้ยามีนะก็ได้ มันก็เว้นบ่ได้
ลูกมันมาใส่ถุงยาง เพื่องต้องปะดังฮุบเอาโลดเดียวอย่างนี้
ตัวอย่ามาเว้า
อย่าไปหาใส่ถุงยางเลย
ตัวอย่ามาเว้าเปลืองทงเปลืองไข่เด้อเอ้ยพ่อค้าก็ต้องมีทงมีไข่เนาะพี่น้อง
มาว่าเด้อ
ผ่าถุงยางบ่ได้ไหลลุบหน้าประดามเลยแต่ละเทื่อ
ทงยางน่ะ ตัวใดเฮ้ยตัวใด
ส่งเปียกสิเนยแก้ให้แน่นะ
เหลือง
ลาลาซ้อมน้องให้แน่แม่ถ่ายคลิปก่อน
เอาไปที่มันนะเฮ้ย
ลานี่นี่นี่
พอได้เบิ่งเป็นหลักฐานแน่
มันบ่มี
แต่อันเฮ้ย
ก็ได้พัดเลย
เฮ้ยจะปากจะปาก
ยังลูก
เมื่อจะทิมเบิด
คือซิมบ่
ลูก
ข้างห้องลูก
บ่บ่
มึงไหนแล้วมึงไหนเท่าไหร่ 3,300แล้วก็เฮ็ด
บ่ได้ไปใส่ลงมา
เปียกเด้อ
เสียลงมาบ่ได้นะ
เฮ้ยเนี่ย
บ่อีแม่
เนี่ย
แล้วก็กระสอบเมื่อจะต้องเอาลงมาดอก
ลงมาก็
เอาไปเกิดวัน เกิดแต่ แม่แบ้ ปาลิน
ไปไปถึงเลย
อาเตียง
เฮ้ยตัวไหนจังหมา
เดี๋ยวนะมาให้อ้ามกัน
โอ้ยเปลืองทงยางบาทนี่
ยังส่งคือทิ้ง
พี่น้องอีเอ้ยเอามาเงินนำฮักค่าทงยาง
มินยังได้มินก็อยู่นี่นะ เตรียมพี่น้องก็แจก
ยุเองบอกให้อีเอ้ยไปลบผิดนะ
แจกญาติพี่น้องบัดนี้เนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆด้วยจ้า ที่อุดหนุนเนาะ
ต้นกระโพดที่มันตั้งนะไปลบผิด
ไก่กูเราไปหอดใช่เลย อืม
เจ้านี่เนาะ
มาแม่เพิดเนื้อ
ของกินกินแล้วก็ขี่
ถามอีน้อยนั่นเฮ็ดนั่นกูเห็นมันถืออยู่ ถามอีน้อยนะอีน้อยมันถืออยู่เยอะ
ขายน้
นี่ที่แม่เพิดนะ
ำหน่อยเอาไปคุณ
แจกยาญาติญาติบัดอ้าวกระเป๋าไฟ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนทุกคนที่ซอยสนับสนุนและ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบใจละลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใจ
ร้อยเพิด
เจ้าสวย
ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย ผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
ไม่ใช่ทุกอย่างมากแม่
มาหาดำหรือฟังได้เลย
ยกเมื่อเด้
แม่เอาสี่ข้างแม่นะ
มันอย่างน้ำก้น
ได้นี่ก็ได้ยกสี่หาหน่วย ลูกบ่จอย
เออ
เอาไปให้ยายอีทก็ได้
เดี๋ยวได้มาแม่เก็บซอยทุกอย่าง
ทงยางกับเบิด100
เอื้อย
อาที่มาบูชานี่นะ
เมื่อกันอีเอื้อยไปย้ายข้าวโพดก่อน
ได้บ่เป็นหยัง
เออห้ากะ4 โมงนะปุ่น
เออ
เป็นอีกบ่
ให้ไปได้ทงละร้อยบ่
ตัวสลัด
ทงละร้อยบ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวน้อยคือบ่เป็น
หาน้องก็ไง
บ่ได้หน่อย
หาหกหน่วย
มาว่าแน่
ลืมมันได้จังไดวะ
มันจะใส่แล้ว ทูสี่ก็ได้พี่หาย เป็นเมียฮะ
เอาตรงนี้ทำนี้ทำนี้ เขียนให้ใครก็ตามเขียนถือแล้ว
เอาสุกมาอีแม่
ยัง
มันกระโพดนะ
ตาเอื้อยอยากเอาไปให้ปัวก็เอาไปโหย
ปัวน้อยนะมาที่นั่งหน้าเลยเนาะ ที่นั่งหน้าก็บอกเลย
นางลา
หายแล้ว
ที่นั่งหน้าเห็นเรากินกับปลาตั้ง
เอ้าก็ได้อยู่นำกัน
อยู่กับปลาตั้งนั่นแหละเฮ้ย
เอาไปให้อีโน่เลยเด้อถุงหนึ่ง ถ้าจะไปให้มันเนาะ
ที่ได้จะคงหมด
อย่างนี้
ที่นั่งหน้า มีอาเตียงเนาะ ผู้ใดกินลูกอะบ่เป็นหยัง
เออ ก็ให้หน่อยเราได้กินอยู่ว่าเนี่ยเราได้เป็นสอบ น้อยนะมากน้อยไม่ได้ดู
ไม่ใช่ปลาลิ้นอะไร
มีสื่อเขียนสื่อสโลด
มือตัวใด
หวานเด้อเฮ้ยสรุปแล้ว
งานบ่เฮ้ย
หวานเฮ้ย
นี่ตัวในสอบ
มันแก่แล้ว
นั่งมวย
หวาน
เลย
ยายแจกเบิดนั่นแหละ
เบิดทงได้แม่
เมื่อไร
แจกคือกัน
โดย
ไปให้มวยเลยเฮ้ย
อ่า
หนน่ะอีแม่ยังอีแม่
จักสิเขียนสื่อเห็นสร้าง
บ่
ยังทงหนึ่งหนน่ะน่ะ
สิเอาเมื่อมึง
ไม่ใช่
ทงยางน่ะแม่
ไว้ใส่ว่าเอา
เออเนาะ
โอ้
ปัดห้อง
ของแม่นี่เนาะ
อีแม่
ปัดห้องว่าดำมามา
นี่
มีดนะแม่
ปันแล้วพะยังมาถามหาน้ำดำนี่ได้อเฮ้ย
มันสิบ่นะมัน
ลูกลงวัด
ดำมามา
กระต่ายนี่กระต่าย
ของไผนั่นกระตาน่ะ
เอาไว้มึงลูกเอาไว้
ของบักโน่ของบักโน่ได้เอื้อย
ของต่างหากค่ะว่าอันนี้ของห้า
เอามาเฮ้ยตัวนั้นเขียนสื่อนะเฮ้ย
สอง
ฮะ
เอามา
ของห้าสอง
นางยามินนี่กับโตโน่
วันหน้าอาเวท
มินนี่เอาแล้ว
แม่เบ้เด้ เอาผักลงวัดเอาใส่ผักอะไรแล้ว
งานโน่กับ
พอดีทรงหนึ่ง
อืม
แต่
ย้ายพักไปให้อีก
อามินยามินนี่ ยังสองตาเด้
เต้กับเต้เต้เขาบอก
เออตัวหน้าบไดเป็นอะไรมาทำมาทำมาอะไรยายนะ
หืม
จ้องตากันหายดิ
แม่ เบ้
ช่องตาของเฮา
ที่จองหรือไม่เด้แม่เบ้
ตัวมึงเอาเห็นดิ ของมึงแล้วก็มึงเอา
เอื้อยมึงไปให้
ข้าวโพดนู่นในแจ็คอยู่
อีกนี่
มึงจะไปให้ไผเอื้อยมึงไปให้ผัวมึงบ่นี่
ใส่กินกันกระตา
ซื้อของลงใส่ปุ๋ยยังเลย
เน้นมังโพด
มึงจะไปให้ผัวมึงบ่นี่นะ
ลายสื่อลายเสียง
เออ
ต้องเขียนหนังสือ
พี่น้องผู้
ไปให้ผัวใหญ่
แม่
มีแต่ญาติ
มัน
ใจเลยค่ะ
พี่น้อง
ผัวน้อยมัน
ใจ
เอ้ามาละจ้ะ
คนใหญ่พายได้ปะ
มึงกล้าไปทางไหนเฮ้ย
ถ้ามีใคร
บ่ยเว้ย
นี่นะ
ยังมีชื่อไปแล้วบ่นี่ก็เลยเนาะ นี่ก็เลยทีนี้
บ่ว่าบ่ไก่นะ
บอบมือยังมา
เอ้า
พอมันเมื่อมาดำดำนะก็
ของตัวกระดำ
อย่าไปเขียนพอเปลืองเพิดนะของประดำไปเขียน
เอาไว้ของพระอาจารย์
อันนี้ของผัวใหญ่ผัวน้อยอีเรื่อย
ตัวนี้มีชื่อแล้วบ่
นี่ของไผ่ มาสิลง ของไผ่นี่
มักทั่วได้สะทางหลังได้ของไผสะ
ของผัวมัน
เขียนไปแล้ว
เด้อเด้อเด้ออ่านสื่อก่อน
เขียนแล้วตัวนั้นนะ
ป้าลิน อีท
อีกก็ขี่รถน้องได้นี่
ป้าว่า
เอาหายโลด
อาโสม วันนา แม่เบ้
อยู่แต่
แต่
ตามไปเนี่ย
ตัวนี้เลย
อันนี้อาเตียงเจ้าพี่นางลาวะ
ฮะ
นี่ในใจตัวนี้
แม่พี่นางลาอยู่ค่ะ
มาพี่
เออจบ
ในใจของพายนะ
ก็พาไปได้ใช่
พอพายบ่ได้
ในกระต่ายฮะนะ อยู่ข้างในนะ
ในทงนี่ได้สะ
เนี่ยผมตัวนี้
มักทั่วได้สะบ่ได้ขายเลยบ่
พี่
บ้าถั่วของโน่นะ
บ่
แม่ มีชื่อ
ยัง
เออเขียนที่เลย
ตัว 200นะ
200
แล้วแต่ แล้วแต่
เขาออกแต่กระตา
แบ่งสองจุด
อ่า แบ่งซองเจ้า
ใส่กระสอบเมื่อได้ยัง
ไอ้ยามา
ทำไมเราส่ง
แกก็ชอบเลยแหละ
ที่มา
ใหญ่ใหญ่เฮา
อันนี้ห้องเองนะเฮ้ย
บ่มีชื่อ
บ่มีชื่อ
เล็บ
เช็ดโจรแน่เขาว่าเฮ้ย
ชื่อเนาะ
ใช่
โบย
งองประดำนะ
กิน
โบย ต่อรถคันไหนไปผัวตัวจะอยู่ในเงินนะ
รถตู้อะไร
นี่เป็นข้อในใจนะบอกเขียนแล้วบอก
ยังได้หลายยังได้จะได้หลายโพดนะเฮ้ยอันผัวน่ะก็ได้
ใช้ข้อในใจปนา
ขนาดใส่ขนมนะคะมันยังโบ
โอ้
ห้องเขาคู่อยู่ นี่ยังมีอยู่
คือว่าแม่ใจเฮาเขียนอะไร
ข้าวโพด กระตาห้องน้ำบักโน่บ่ตัวนี้
บ่ยากดอก
ของโตโน่
ไปเขียนให้แม่อ่านนะเกาะไปแล้วสิอ่านเป็น เป็นบ่จ้า
แม่เกี้ยนมา200
ให้
ทงใหญ่
พี่ดาซื้อให้
อาจารย์กระสอบมันนะมา
จบแม่เมื่อได้ ไปเป่าได้แม่
กระสอบไม่ใช่
ขอบใจแม่ สิเว้าพื้นชาวบ้านให้ฟัง
ยัง
เอามาเฮ้ย
ไปยังอีก
ตัวนั่นแหละ
โอ้ เฮ็ดยังกะคอเอาเบิด
นี่ใบมันใส่
นี่มาเทกัน
เอาน้องมาขี่สไลเดอร์นำ เสียมันพร้อม
เอา
น่ะยอมแม่มึงยอมมันบ่ให้แล้ว
ได้ไหม
แม่มึงยอมแล้วบ่ได้เมื่อเลย
ยอมอะไร
ยอมบ่เอามัน
อันนี้ในกระตาแล้วนะ
เอาบักโดตัวนี้
โอ้ยบักโน่มันเอาเมื่อนะ ตั้ง1,000เอาไปกินในกระดอกเบี้ยแถบะ
เอ้าซื้อกระตาแถมกับโพด
ซื้อกระโปรงแถมกระตา
เออ ซื้อกระโพดแถมกระตา
มีสามจุดบ่มาโคตร
สามจุดหยัง